จิตนี้ผุดผ่อง แต่ต้องเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จรมา ปุถุชนผู้มิได้สดับย่อมไม่รู้ข้อนั้นตามเป็นจริง ผู้ไม่ได้เรียนรู้ย่อมไม่มีการอบรมจิต ส่วนอริยสาวกผู้ที่ได้ฝึกฝนปฏิบัติดีแล้ว ย่อมทราบข้อนั้นตามเป็นจริง อริยสาวกผู้ได้สดับย่อมมีการอบรมจิต ปุกุสะ เราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้สักอย่างที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วเหมือนจิต ท่านจงกำหนดจิตระลึกถึงคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ ศีลอันดีงามของตน ทานที่ท่านสละแล้ว ศีลและการปฏิบัติภาวนา เมื่อท่านกำหนดจิตระลึกถึงอยู่ดังนี้หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ในคราวนั้นจิตของท่านย่อมไม่มีราคะ โทสะ โมหะครอบงำ ย่อมเป็นจิตตรงโดยการระลึกถึงอยู่ ย่อมได้ความเข้าใจในอรรถธรรม ได้ความปราโมทย์อันประกอบกับธรรม ได้ความปราโมทย์แล้วปิติก็เกิด ปิติเกิดแล้วกายก็สงบ กายสงบแล้วก็ได้ความสุข ได้ความสุขแล้วจิตก็ตั้งมั่น อันนี้แหละเรียกว่าผู้ถึงความสงบ ถึงความไม่มีทุกข์ ถึงกระแสธรรม
คำว่า พูดถึงกระแสธรรม ก็หมายความว่าเป็นผู้ที่ถึงตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น เพราะความจริง เป็นสิ่งที่ สมควรแก่ธรรม ก็หมายความว่า ความจริงนั่นแหละ ที่จะทำให้สัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ทั้งมวลได้ สิ่งที่ยังทุกข์ได้เพราะยังไม่รู้ตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็น แต่ ไปหลงคิด หรือหลงเข้าใจว่า สิ่งที่ควรเป็นอย่างที่มันเป็น ไปหลงว่าสิ่งที่เป็นว่ามีความว่ามีเราไปเป็นกับสิ่งนั้นๆ โดยไม่รู้ตัวว่าจริงๆแล้วสิ่งนั้นๆมันไม่มีใคร ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตน ไม่มีเราเขา มีแต่รู้เห็นตามความจริงอย่างที่มันเป็น รู้อะไร ก็หมายความว่ารู้ในสิ่งที่ควรรู้ เห็นในสิ่งที่ควรเห็น รู้ในสิ่งที่ควรรู้คือควรจะรู้ในความจริงมากกว่าสิ่งที่ไปรู้อารมณ์ เพราะอารมณ์เป็นสิ่งที่ปิดบังความจริงอยู่เสมอ เพราะอารมณ์ทั้งหลายแม้อารมณ์ของความจำได้หมายรู้หรือสัญญา หรือความคิด หรืออารมณ์ของความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีล้วนเป็นสิ่งที่เป็นม่านบังตาบังใจ ปิดบังตาปิดบังใจไม่ให้เห็น สัจธรรมอันแท้จริงว่าพวกเราทั้งหลาย มีได้โดยความเป็นสัญญา มีได้โดยความคิด มีได้ด้วยความเชื่อ แล้วก็ไปหลงเชื่อกับสิ่งที่คิดแล้วก็ปรุงแต่งให้เกิดกระแสอารมณ์ จึงทำให้เกิดอารมณ์ของเวทนาพอใจไม่พอใจสิ่งนั้นแหละ เป็นเครื่องรัด เป็นเครื่อง พันผูกให้เรานั้นไม่อิสระออกจากอารมณ์ ที่มีอารมณ์ว่าเป็นเรา การมีอารมณ์เป็นเรานั้นมันล้นจนออกว่ามีอารมณ์ว่าเป็นเขาอีกเสียด้วย ก็ยึดทั้งความเป็นเราอยู่ภายใน และก็ยึดภายนอกว่าเป็นเขา ก็เลยไม่ว่างจากภายในว่าเป็นเรา ไม่ว่างจากข้างนอกว่าเป็นเขา ทั้งๆจริงๆแล้วทุกสภาวะทุกสรรพสิ่ง ล้วนเป็นของว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่าเนี่ย มันจะมีสภาวะ หนึ่งที่มองไม่เห็นเหมือนว่าเป็นของเที่ยง เพราะว่าเราไม่เห็นความเกิดดับทุกขณะจิตทุกเวลา เข็มนาฬิกาเรามักจะมองเข็มยาว กับเข็มสั้น แต่เข็มวินาทีกลับมองไม่เห็น เข็มยาว ก็เป็นลักษณะบอกว่า กี่นาที ส่วน เข็มสั้นจะบอกว่ากี่ชั่วโมง ส่วนเข็มวินาทีจะบอกให้รู้เลยว่าวินาทีต่อวินาทีที่ขณะ มีการกระทบ ทุกวินาทีมีความเกิดดับได้รวดเร็วอย่างสายฟ้าแลบที่มองไม่เห็น คนที่จะเห็นได้ก็ต้องเป็นคนที่ฝึกอะไร ฝึกจิตให้รู้เท่าทันสิ่งที่ปรากฏ ขณะหนึ่งต่อขณะหนึ่ง ระหว่างตัวรู้กับสิ่งถูกรู้ เมื่อใดตัวรู้ ยังไม่ตั้งอยู่ในกาย ก็จะหลง กับสิ่งถูกรู้โดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าฝึกกายให้รู้ตัวแล้ว กายก็จะไม่หลงสิ่งถูกรู้มาเป็นอารมณ์ ก็จะเป็นสภาวะเมื่อเรารู้ที่กาย เอากายสักขีเป็นพยาน แล้วก็จะเห็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะรู้ นั่นคือมโน ก็คือเรียกอารมณ์ หรือการปรุงแต่ง จิต เป็นสิ่งที่ไม่ปรุงแต่ง จิตมันพูดไม่ได้ แต่ใจที่มโนมันพูดได้ เหมือนเอาจิตที่ไม่พูด ไม่ปรุงแต่งเป็นใบ้ จำเรียงสิ่งที่มันพูดแล้วพากคือไอ้บ้า สิ่งเหล่านั้นมันจะแยกออกระหว่างสิ่งที่ปรุงแต่งจำเรียงสิ่งที่ไม่ปรุงแต่งจำเรียงสิ่งที่ปรุงแต่ง สิ่งที่นิ่งจำเรียงสิ่งที่มันเคลื่อนไหว ก็จะเห็นทุกสภาวะที่ปรากฏอย่างชัดเจน อย่างที่มันเป็น ไม่เห็นแล้วก็จะรู้เลยว่า ทุกสรรพสิ่ง ทุกสิ่งที่ปรากฏที่มีวิถีจิตแล้ว ต้องมีสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งถูกรู้แน่นอน แต่ตัวรู้ตัวนี้เขาเป็นตัวรู้อยู่ภายในแต่ไม่ปรากฏออกอยู่ข้างนอก แต่สิ่งที่อยู่ข้างนอกจะมีสิ่งที่มีที่ตั้งและมีความเกิดดับ แต่สิ่งที่ข้างในเป็นสิ่งที่ไม่มีที่ตั้งไม่มีความเกิดไม่มีความดับ เพราะสิ่งตัวนี้เป็นตัวรู้ ที่อิสระ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีที่ตั้งเป็นสิ่งที่รู้รอบรู้ชัดรู้ไวรู้แจ้งรู้จริง อะไรที่ปรากฏเขารู้ได้หมด เพราะตัวรู้เป็นสิ่งที่รู้ได้รู้อะไรรู้สิ่งที่มันเคลื่อนไหว ไม่ว่า กายเคลื่อนไหวก็รู้ ไม่ว่าสัญญาเคลื่อนไหวก็รู้ความคิดเคลื่อนไหวก็รู้อารมณ์พอใจไม่พอใจเคลื่อนไหวก็รู้ รู้ได้หมด เมื่อรู้อย่างนี้ก็จะเห็นสิ่งที่เคลื่อนไหว สิ่งที่เคลื่อนไหวได้จะมีการมาการไปมีความเกิดมีความดับ มีความเสื่อมมีความไม่แน่นอน ทนทุกข์ได้ยากและสุดท้ายก็บังคับบัญชาไม่ได้ ควรหรือว่าสิ่งนั้นว่าเป็นเรา ถ้าไม่ควรแล้วสิ่งนั้นเป็นอะไร มันก็เป็นของขันขันหนึ่งที่เป็นสิ่งถูกรู้ แต่ไอตัวขันแต่ละหนึ่งแต่ละอย่าง มีความเสื่อมมีความดับอย่างรวดเร็ว และรวดเร็วมาก แต่ตัวรู้เขามีหน้าที่รู้อย่างเดียวแต่ไม่ใช่ให้ไปทำอะไร สิ่งที่ทำอะไรก็ไม่พ้นจากคำว่ามีตัวมีตนเข้าไปทำ แต่สิ่งที่รู้ และถอยออกสิ่งที่จะไปกระทำจะไม่มีผู้กระทำและถูกกระทำ มีแต่รู้กระทำก็เป็นสิ่งถูกรู้ ผู้กระทำก็เป็นสิ่งถูกรู้ แต่ตัวรู้นี้เขาฉลาด เขาไม่หลง เป็นผู้กระทำและถูกกระทำสิ่งที่มีกระทำและถูกกระทำสิ่งนั้นล้วนเป็นสิ่งที่ปรากฏเป็นอารมณ์อารมณ์เป็นเหมือนมายากลเป็นสิ่งที่ พยายามจะชักจูงให้ตัวรู้ไปหลงกับอารมณ์ แต่ตัวรู้เขาเป็นตัวที่รู้ชาญฉลาดเขาจะไม่หลงสิ่งที่ปรากฏให้เกิดอารมณ์อีกต่อไป เพียงแค่รู้อารมณ์แต่ไม่ใช่อารมณ์มาควบคุมเขา มีแต่รู้เท่าทันอารมณ์แล้วอารมณ์ก็เป็นสิ่งถูกรู้ที่มันแยกออกจากตัวผู้รู้ เมื่อตัวผู้รู้ เป็นผู้รู้ที่ปราศจากอารมณ์ ก็จะไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ยินดีไม่มีความยินดีและไม่มีความยินร้าย มีแต่รู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็ เห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายเป็นของขันธ์เป็นของรูปธรรมนามธรรม แต่ตัวธาตุรู้ที่แท้จริงเขาเพียงแค่รู้อารมณ์แต่ไม่ไปเป็นกับอารมณ์ เรียก อารมณ์มีอยู่แต่ไม่มีผู้อยู่ของอารมณ์แม้กระทั่งอารมณ์ของตัวรู้ ก็ไม่มีเจ้าของสิ่งถูกรู้ก็ไม่มีเจ้าของ มีแต่รู้อย่างเงียบๆที่ปราศจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อย่างสิ้นเชิง นี่แหละเรียกรู้อันหมดจด รู้อย่าง ไม่มีข้อติเรียกรู้อย่างไม่มีเงื่อนไข รู้อย่าง และรู้ทุกอย่าง เพียงแค่รู้คำเดียว รู้ได้หมด ว่ามันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นอกจากรู้ แล้วตราบใดถ้ารู้แล้ว ยังหลง ยังติดข้องกับเรื่องราว ก็จะเป็นผู้หลงในเรื่องราว แต่ถ้ารู้โดยที่ไม่ลงความตัดสิน ไม่สรุป ไม่ลงความตัดสินใดๆ เพียงทราบ เพียงแค่รู้อย่างเงียบๆ เพียงแค่นี้ก็เป็นผู้ที่รู้อันหมดจด อย่างเงียบเชียบ เพราะเงาของคำว่างคือความเงียบนะ สิ่งใดที่ไม่เงียบ สิ่งนั้นก็ไม่ว่าง ธรรมที่แท้จริงไม่สามารถแสดงธรรมได้ สิ่งที่แสดงธรรมได้สิ่งนั้นไม่ใช่ธรรม แต่เป็นแค่ธรรมถึงกันแหละ แต่เป็นแค่สภาวะให้เข้าใจแต่ยังไม่เข้าถึง ถ้าธรรมที่เข้าถึงแล้วไม่สามารถแสดงออกมาเป็นภาษาหรือคำพูดได้ แต่ก็ต้องอาศัยสิ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐิก่อน โดยอาศัยความเป็นสมมุติเพื่อเชื่อมเข้าสู่สภาวะวิมุตติ เป็นวิมุตติที่ไม่มีคองของคำพูด แต่สิ่งที่มีพูดได้สิ่งนั้นก็เป็นแค่มรรคแต่ยังไม่ถึงผล งั้นพวกเราก็ต้องค่อยๆศึกษา ค่อยๆอาศัยถ้อยทีไป จนกว่าสภาวะจะมาถึง จนตกผลึกแล้วก็จะเข้าใจถึงผู้ที่ปราศจากความทุกข์ทั้งมวล ความทุกข์มีอยู่ แต่ไม่มีผู้อยู่ของความทุกข์ทั้งมวล เป็นอิสระ เป็นการก้าวเดินออกจากความทุกข์ เพราะสิ่งที่เรียกว่าทุกข์แล้ว เป็นสภาวะที่มีที่ตั้ง มีความเกิด มีความดับ แต่สิ่งใดที่เจอธาตุรู้แล้ว เขาเป็นสิ่งที่ไม่มีที่ตั้ง แต่เขาอยู่ภายใน แต่เขาจะไม่หลงไปตั้งกับสิ่งที่อยู่ภายนอกของอารมณ์ ไม่หลงเกิด และไม่หลงดับกับสิ่งภายนอก เมื่อนั้นแหละ เขาก็เป็นอมตะธรรม อมตะธาตุ เป็นการตามรอยธรรม ย้ำรอยครูของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และพระบรมศาสดาของพระสัมมา